สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tarot of Butterfly วันนี้เราจะมาทำแรนดอมกันนะคะ ผู้อ่านขอขอบพระคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทางช่องนะคะ ขอบคุณจากใจค่ะ ท่านใดที่เข้ามารับชมแล้วรู้สึกว่าพลังงานนี้ไม่ใช่ตัวตนของคุณก็อย่าเก็บมาใส่ใจนะคะ รับแต่เรื่องราวดีๆ พลังงานดีๆกลับไป วันนี้เราจะมาทำแรนดอม ขอพลังงานท่านกับคนที่คุณคิดถึง กับคนที่คุณคิดถึง ณ ตอนนี้คุณไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้ว จะด้วยเหตุผลอะไรที่คุณกับเขาไม่ได้อยู่ด้วยกัน วันนี้เราจะมาดูพลังงานคุณกับเขาคนนั้นกัน คุณเป็นอย่างไรบ้าง เขาเป็นอย่างไรบ้าง เขาทำอะไรอยู่ เดี๋ยวเรามาส่องพลังงานเขากันนะคะ ท่านใดที่เข้ามารับชมแล้วรู้สึกว่าพลังงานนี้ไม่ใช่ตัวตนของคุณ ก็อย่าเก็บมาใส่ใจนะคะ รับแต่เรื่องราวดีๆ พลังงานดีๆกลับไปนะคะ มาดูว่า พลังงานคุณกับเขาเป็นอย่างไร คุณเป็นอย่างไร เขาเป็นอย่างไร คุณทำอะไรอยู่ เขาทำอะไรอยู่ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ นึกถึงหน้าเขาคนนั้นไว้ คนที่คุณคิดถึง คนที่ไม่ได้อยู่กับคุณแล้ว เขาเป็นอย่างไร พลังงานแรกขอเป็นพลังงานของคุณนะคะ Ten of Swords คุณหัวข้อนี้คือคุณกับเขาไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้ว คุณกับเขา ต้องมีปัญหากันรุนแรงแน่นอน ส่วนเขา Six of Swords เขาเลือกที่จะจากไป กับคนของเขาหรือเปล่า เขาเลือกที่เดินจากคุณไปกับคนของเขา สร้างความเจ็บปวดเสียใจให้คุณอย่างแสนสาหัส มันยังฝังลึกอยู่ในจิตใจ อาจจะมีการกระทำหรือคำพูดที่ทิ่มแทงจิตใจคุณอยู่ มันเป็นบทเรียนเป็นความรู้สึกที่ลืมไม่ได้เลยสำหรับคุณ Five of Swords น่าจะเกิดจากความไม่เข้าใจกัน ความคิด ส่วนตัวเขา Temperance คุณเองก็มีปัญหาเยอะแยะมากมาย มันเหมือนอยู่ในช่วงของการแก้ปัญหา สิ่งที่เขาทิ้งไว้ ให้คุณต้องตามแก้ มันไม่ใช่แค่ความเจ็บปวดเสียใจปัญหาหลายๆอย่าง ที่คุณกำลังเผชิญนะตอนนี้ คุณสู้มากเลย เหน็ดเหนื่อยมากเลย ส่วนตัวเขา กำลังปรับเปลี่ยนชีวิต การที่เขาไปอยู่กับคนของเขา มีอะไรหลายๆอย่างที่เขาเองก็ต้อง ปรับเปลี่ยนตัวเอง แต่เขาก็พยายามนะ พยายาม ที่จะอยู่ให้ได้ อย่างมีความสุข ในสิ่งที่เขาเลือก มาดู พลังงานของคุณ Nine of Cups ส่วนเขาเป็น Knight of Swords คุณเอง ตอนนี้ เริ่มหันมารักตัวเอง ดูแลตัวเอง บางท่านอาจจะ ไปเสริมหล่อเสริมสวยมา ทำให้คุณดูดีดูโดดเด่น ตอนนี้อาจจะมีคน เข้าหาคุณ เข้ามาจีบคุณ คุณเองก็มีสิทธิ์เลือก เพราะคุณเองตอนนี้ดูดีมาก มีอิสระ ในการใช้ชีวิต ส่วนตัวเขา เขาเองก็ เหมือนมุ่งมั่นที่จะทำอะไรสักอย่าง พยายาม ทำให้ชีวิตของเขา ราบรื่นมีความสุข เดินหน้าต่อในชีวิตของเขา มาดูพลังงานของคุณต่อนะคะ Page of Pentacles The Death อ้าว ทำไมเขาจบ คุณกำลังจะเริ่มสิ่งดีๆ คุณ มีตัวเลือก มีอิสระในการใช้ชีวิต หล่อสวยดูดี เหมือนกำลังจะเริ่ม อาจจะมีรักใหม่ด้วยซ้ำ อาจจะมีคนที่ คุณถูกใจ หรือมาให้ความหวังคุณแล้วคุณรู้สึกดี มันเหมือน ใจคุณกำลัง เริ่มฟูขึ้นมานิดหน่อย เริ่มมีพลังขึ้นมานิดหน่อย มีคนมาทำให้คุณรู้สึกว่า จิตใจคุณเริ่มดีขึ้น แข็งแรงขึ้น แต่เขาทำไมถึงจบ ตัวเขาเองก็พยายามในความสัมพันธ์ของเขา แต่ทำไมมันถึงจบ เดี๋ยวมาดูไพ่ใบต่อไปกันนะคะ King of Swords คุณเองก็มีอีโก้ หยิ่งในศักดิ์ศรี The Empress The Death ขึ้นมาและ The Empress คุณเอง เป็นคนที่ มีความมุ่งมั่น มุมานะมาก และที่สำคัญคือมีอีโก้ยิงในศักดิ์ศรีของตัวเองสุดๆ อะไรที่ไม่ดีต่อใจ อะไรที่ให้ความชัดเจนคุณไม่ได้ คุณ no สน no care ตัดจบทันที ขอยืนหยัดด้วยลำแข้งของตัวเอง แต่ตัวเขาผู้อ่านไม่เข้าใจว่าจบแล้วทำไมถึง แต่เขาต้องทำหน้าที่พ่อของลูกแม่ของลูกเหรอ ตัดจบกับคนที่เขาเลือก เหมือนเขาพยายามในความสัมพันธ์นี้ เขาจำเป็นต้องไปเหรอ แต่เขาพยายามที่จะให้ชีวิตตัวเองครอบครัวคนที่เขาเลือกกับคนที่เขาเลือกมีความสุข แต่มันต้องจบ ต้องจบแล้วทำไมเขาถึงขึ้น The Empress จบแต่เขายังต้องทำหน้าที่พ่อของลูกแม่ของลูกเหรอ ทำหน้าที่ ต้องทำหน้าที่พ่อของลูกแม่ของลูก เขาพยายามที่สุดแล้ว เดี๋ยวมาดูไพ่ใบต่อไปนะคะ The Devil The Devil ส่วนตัวเขา Seven of Swords ปัญหารุมเร้า ตัวคุณขึ้น The Devil มีคนเข้าหาคุณ หรือ ใครที่ติดต่อคุณนะตอนนี้ใครที่เข้ามาในชีวิตคุณ คุณรู้สึกว่ามันเหมือน ไม่จริงใจเหรอ หรือจะมองอีกอย่างหนึ่งคือ ความรักที่คุณเจอ ถ้ามันไม่จริงใจ ถ้ามันเข้ามาแล้ว คุณรู้สึกว่า มันมีอะไรแอบแฝง ผลประโยชน์ แค่รักๆหลอกๆ ไม่ได้จริงใจ คุณรับรู้ได้ เพราะคุณเป็นคนที่มั่นคงยืนหยัดด้วยตัวเองอยู่แล้ว ถ้าใครเข้ามาแล้วไม่จริงจังจริงใจกับคุณ คุณตัดจบทันที ส่วนตัวเขาพลังงานเขา เขาเหมือนสู้อยู่ตามลำพัง เขาเองก็เหน็ดเหนื่อยนะ ปัญหาเริ่มรุมเร้าเขา ค่าใช้จ่าย ครอบครัว ญาติพี่น้อง เยอะแยะมากมายเลยสิ่งที่เขาเจอกับปัญหาตอนนี้ King of Pentacles King of Swords King of Pentacles พลังงานของคุณ คุณยังมั่นคงในรักคนคนนี้ คนที่คุณคิดถึงอยู่ Nine of Swords คุณยังรักคนคนนี้อยู่ เพราะพลังงานของคุณขึ้นมา คุณเป็นคนที่มีความมั่นคงในรักมาก ได้รักแล้วรักเลย ได้รักแล้วคุณฝังอยู่ในใจ แต่คุณเองก็อยากมีความมั่นคงในเรื่องของอาชีพการงานด้วย แต่คุณมั่นคงในความรักกับคนคนนี้มาก ส่วนตัวเขา เขากำลังลงมือทำอะไรสักอย่าง ไม่ใช่แค่เริ่มคิดและเริ่มลงมือทำอะไรสักอย่าง ปัญหาชีวิตเข้ามาเยอะแยะ เขาต้องทำอะไรสักอย่าง เหมือนอยู่ในหัว และจะปฏิบัติ จะลงมือ แก้ปัญหาชีวิตของเขาแน่นอน เขากำลังหาวิธีแก้ไขปัญหาชีวิตของเขาอยู่ Nine of Pentacles ชีวิตคุณมีอิสระ โอ้ Wheel of Fortune ขึ้นมา คุณมีความสุขมากในชีวิต ถึงลึกๆในใจคุณน่ะ เคยผ่านการเจ็บปวดเสียใจมามากมายกับคนคนนี้ แต่คุณยืนหยัดด้วยตัวเอง สร้างงานสร้างอนาคตของคุณ ณ ตอนนี้ คุณมีความสุขกับชีวิต มีอิสระในการใช้ชีวิตของคุณ บางทีคุณรู้สึกว่าการอยู่คนเดียวอ่ะ มันก็มีความสุขอีกแบบหนึ่ง อยากเที่ยวก็เที่ยว อยากไปไหนคุณก็ไป ลึกๆในใจอาจจะมีเหงาบ้าง แต่ว่าคุณเหมือนก็รู้สึกว่าตัวเองก็มีความสุขนะแบบนี้ ส่วนตัวเขา มันเหมือนโชคชะตากำลัง อยากให้เขากลับมาหาคุณ Wheel of Fortune ขึ้นมา มันเหมือน ใจเขาอยากกลับมาหาคุณ เหมือนเขาไปไหนไม่รอดละ ปัญหาเอ่ย มันอยากให้เขานึกถึง มันทำให้เขานึกถึง คนที่จะทำให้เขามีความสุข สุดท้ายมันก็วนเวียนกลับมาหาคุณ มาขอดูไพ่ใบสุดท้ายนะคะ Queen of Swords Ten of Cups พอผู้อ่านพูดถึงการวนเวียนกลับมาหาคุณ เขาคิดจะทำ และการกลับมาคราวนี้คุณให้อภัยเขาด้วย ให้อภัยเขา คุณยังมีรักที่มั่นคงต่อเขา คุณยอมให้อภัยเขาในการกลับมาครั้งนี้ แต่คุณเองก็เด็ดเดี่ยว ถ้าการกลับมาครั้งนี้ เขาทำให้คุณเสียใจอีก คุณจะไม่ให้อภัยเขาอีกเลย นี่คือพลังงานของคุณกับเขา เขาอยากกลับมาในความสัมพันธ์กับคุณ สร้างอนาคต และเป็นอนาคตที่เขาคิดว่ามันสุขสมบูรณ์ มันเพียบพร้อมทุกอย่าง มีความสุขในชีวิต ตัวคุณเองรอเขาอยู่แล้ว รักที่มั่นคงต่อเขาอยู่แล้ว แต่ถ้าการกลับมาคราวนี้ เขาทำให้คุณเสียใจอีก คุณจะไม่ให้อภัยเขาอีกเลย นี่คือพลังงานตัวตนของคุณกับเขากันนะคะ ท่านใดที่เข้ามารับชมแล้วรู้สึกว่าพลังงานนี้ไม่ใช่ตัวตนของคุณก็อย่าเก็บมาใส่ใจนะคะ รับแต่เรื่องราวดีๆ พลังงานดีๆกลับไป ขอให้สุขสมหวังกันทุกคนทุกท่านแก้ปัญหาไป ผ่านพ้นอุปสรรคไป ทุกคนทุกท่านนะคะ เจอกันคลิปต่อไปสวัสดีค่ะ